โอเคนะครับผมทุกคนก็ <coughs> ก่อนก็ จะมาจุดไฟนะทุกคนนะ
Okay.
โอเค อันดับแรกนะครับผมเราต้องวาง ฐานก่อนนะครับทุกคน
Remix by DJ เปาเล
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้ที่ผัวของใครเธอน่าจะรู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนู แม่เตือนแล้วเด้อ ไม่ใช่เพื่อนเล่น
อันนี้ก็น่าจะได้นะทุกคนนะเพราะว่า อ่ะไฟลุกละโอเค ช่วงนี้เสียงขาดหายนะครับทุกคนก็รอไฟแรงกว่านี้นะครับก็ระหว่างรอนะครับไปล้างผักกันเลยครับทุกคนโอเคครับผมเราก็จะมา ล้างผักกันนะครับทุกคนเอาไว้กินกับ เนื้อนะครับ
Okay.
นี่เลยจะเป็นถั่วนะครับผม ตอนชอบกินถั่ว ไม่ใช่ถั่วดำนะจะเป็นถั่วฝักยาวเฮ้ย เนี่ยแตงนะแถวบ้านเรานะ บ้านไปซื้อมา10 บาทนะทุกคน10 บาทผมเดี๋ยวเปิดน้ำก่อน แบบชิวๆนะครับผม ชิวๆชิวๆร้อนนะทุกคน
Okay.
เอาไปเอาที่ใส่มาก่อนทุกคน มาละ ป้ายไม่แกะจัดไปเขาบอก ของใหม่ ก็อีกสักน้ำหนึ่งดีกว่าทุกคนดูกลัวมันไม่สะอาด กลัวมันไม่สะอาดเอาอีกน้ำหนึ่ง
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องง่ายหรือเธอคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนเงินเรือ บักเท่า
เราก็ล้างเสร็จผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเราก็จะไปหั่นกันนะครับเพราะว่าเราต้องหั่นสวยงามนะครับผมโอเคไป กันเลยหั่นผักนะครับทุกคน หั่นผักโชว์ โอเค การหั่นผักนะครับทุกคน ปึ๊บตัดหัวตัดท้ายนะ หั่นที่สวยงามนะครับผมแล้วก็ผ่าครึ่งให้มันได้4ท่อนนะทุกคนนะ ประมาณนี้ ให้มันได้4ท่อนนะทุกคนเราก็วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับผม หั่นให้สวยงามนะครับแบบนี้ถ้าสมมุติว่าบ้านๆนะครับผมกินแบบเป็นลูกก็ได้นะครับแต่ว่า พี่ชอบหั่นแบบนี้ครับผมพี่อยู่ร้านอาหารมาก่อนแต่แบบมันจะสวยงามครับเวลาจัด ผักจัดจานหรือจัดที่แบบ อยากให้คนที่เราอยากให้กินอย่างเงี้ยมันจะได้สวยงามครับผมถ่ายรูปถ่ายอะไรจะได้สวยครับถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็หั่นเป็น3ก็ได้นะทุกคนนะ หั่นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่จะกินนะทุกคนนะ หั่นผักเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคเราต้องไปหมักเนื้อก่อนนะครับทุกคนพี่กรณ์ก็จะไปหมักเนื้อก่อนนะเดี๋ยวเอาเนื้อมาโอเคครับผมก็นี่นะครับผมน้องๆเนี่ย เนื้อนะครับผมพี่เอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยจากตู้เย็นสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ เนื้ออะไรเนี่ย อ๋อเนื้อออสเตรเลียครับน้องๆ สันคอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็โอเค
Okay.
เดี๋ยวพี่จะหมักเนื้อ แน่นเหลือเกินเดี๋ยวเอาจากนี้ก่อนนะทุกคนนะ เอาสายชิวอยู่แล้วครับผม แน่นเหลือเกินโอ้โหเนื้ออย่างนุ่มอ่ะทุกคนเนื้อนุ่มจริงเนื้อนุ่มจริง ซื้อจากโลตัสนะทุกคนนะ ไม่แพงไม่แพง พี่ เอาเนื้อออกกันนะทุกคนนะโอ้เนื้อนุ่มมากทุกคนเนื้อนุ่มจริง เราได้เนื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ เอาละครับผมชิ้นนี้นะครับผมนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนเดี๋ยวเปลืองนะครับผมเดี๋ยวเปลือง
Okay.
โอเคนะชูรสนะครับผม
Okay.
ชูรสชูรสชูรสโอ้โอ้โอ้ใส่เยอะเดี๋ยวอร่อยเกินนะครับทุกคน ครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับผมตาหมีแพนด้านะทุกคนนะ
Okay.
ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะทุกคนนะโอเคนะครับผมก็โอ้ร้อน น้องๆแล้วก็นวดนะนวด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 ปั๊บ แล้วก็พลิก เรานวดไปเรื่อยๆนะครับ เรานวดไปเรื่อยๆนะ เพราะเนื้อมันค่อนข้างที่จะ นุ่มนะทุกคนนุ่มจริงนะครับผมกลัวมันไม่เป็นชิ้นนะทุกคน เราก็ อย่างนี้ไปนะครับนวดไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวพี่หมักเนื้อก่อน โอเคนะครับผมก็ โอเคหมักเนื้อทิ้งไว้สักครู่นะครับผมประมาณ5 นาทีนะครับผมก็ ส่วนผสมก็เอาไว้ข้างๆก่อนนะครับผมมีดเมิดปั๊บปั๊บ เราจะไป ย่างกันนะทุกคน ร้อนเราจะไปย่างกันแล้วนะทุกคนโอเคไปชมกันย่างกันเลยไป let's go โอเคครับน้องๆก็ นี่นะครับผมเตาย่างนะครับผมก็ เนื้อนะครับผมออสเตรเลียนะครับผม ส่วนสันคอเนาะมันจะเป็นยังไงครับทุกคน เราไปชมกันเลย เอาลงแล้วนะครับทุกคน ดูนะครับผมมันจะติดไหม ใช้มือเลย
Okay.
สายชิวสายชิว นี่นะครับผม เราจะเอาอะไรพลิกทีเนี้ยตายแล้ว โอเคครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ นะครับเนื้อนะครับผม จะอร่อยขนาดไหนครับทุกคนในกล้องมันอาจจะสีสดไปหน่อยนะแต่จริงนี่ก็คือแบบ น่ากินมากเลยทุกคน
Okay.
โอเคครับผมเพื่อการเสียเวลา จัดไป โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมและ ผู้ติดตามด้วยครับสวัสดีชาวไทยเชื้อสาย JAV กันด้วยนะครับผม ก็ เป็นเนื้อนะครับทุกคนออสเตรเลียนะครับผมสันคอนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนโอเคนะครับผม คำแรกนะทุกคน อร่อยทุกคนอร่อยอร่อย ครับ ถามว่า นุ่มไหม <coughs> นุ่มนุ่มนุ่มทุกคน
Okay.
อร่อยจริง <coughs> อร่อยอร่อย อร่อยจริง ว้าว อร่อยนะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ถามว่ารสชาติ แอบเหนียวอยู่นะ แล้วค่อนข้างแบบเหนียวอยู่แต่แบบไม่เหนียวมากนะทุกคนเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะราคามันไม่ได้แพงมากครับผม ชิ้นละ150 บาท
Okay.
ไม่แพง น่ากินน่ากิน
Okay.
อร่อยอร่อย อยู่โลตัสทุกคนชิมดู ไม่ได้แพงนะทุกคนถามว่าแต่ต้องได้ครับทุกคน ลองแบบ เนื้อ เป็นเนื้อวัวนะครับ เขาเขียนว่า นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับผมก็ได้อยู่ได้อยู่ มันเราเนี้ย เอ้ย โอ้อร่อยอ่ะ ต่อมาจากไหนเนี่ย แต่ว่า เนื้อ50เนี่ย มันก็ ดีไหม สำหรับคนอยากกินนะ ก็ดี มันแบบติดมันมีหลายส่วนนะทุกคนแบบสวนสัน แบบนี้หลายอย่าง ลองไปเลือกกันดูนะครับผมตาม โลตัสนะครับผมจะมีแผนก หมูสู้ ครับทุกคน อร่อยจัง กินกับน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก อร่อย ร้อนนะทุกคนร้อนจริง ร้อนมาก แล้ว ทำให้จ่ายทุกคนเข้าได้ลอง ทำให้จ่าย อร่อยมาก ตรงเนื้อมัน เป็นมันนะ ข้าว20 บาทเนี่ยซื้อมา ถือว่าใช้ได้นะทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ ไม่แย่ไม่แย่ก็ได้อยู่ ไม่ดีแบบ ไม่ได้นุ่มมากนะทุกคน อาจจะนุ่มแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่า ไม่เคยกินเนื้อแพง <laughs> ก็เอาที่ความรู้สึกเราก็ มันก็ เหมือนเนื้อวัวทั่วไปอะทุกคน มันก็ไม่ได้แข็งมากไม่ได้นุ่มมากนะทุกคน อาจจะเป็นเพราะกินข้าวไปด้วยนะอิ่มแล้วทุกคน ใครดูคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ดันเร็วแท้ เสียงดังไปนะ เสียระบบเบิดเนาะ อร่อย นะครับผมก็ได้ครับผมทาน ก็ เริ่มอิ่มแล้วเพราะกินข้าวเหนียวแล้ว ก็ชิวๆอยู่บ้านทุกคนคือแบบ เริ่มชิ้นเล็กนะทุกคนเริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มจริง เริ่มอิ่มแล้วโอเค อร่อยคำหนึ่ง คำหนึ่งนะทุกคนอีกคำหนึ่งโตๆจะพอละเพราะว่า อิ่ม ข้าวเหนียว ผัก อร่อย สุดยอดนะครับผมก็ ถ้ามีส้มตำนี่ได้เลยนะ ก็ ยังอร่อยอยู่นะตรงมันมันอร่อยมาก ก็ แอบเหนียวนะเย็นมา แอบเหนียวแอบเหนียว โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับผมก็ถ้าอยากให้พี่กรณ์นะครับผมกินน้ำก่อนเรื่อง ก็พอแค่นี้นะครับผมก็อิ่มแล้วทุกคนอย่างมันเป็นเนื้อด้วยก็ ร้อนมากตอนนี้ หน้าตาแบบ ร้อนน่าทำความเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่าเป็นเนื้อเนาะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครนะครับผมอยากให้พี่กรณ์ทำคลิปอะไร อยากให้พี่กรณ์ทำคลิปแนวไหนนะครับผมกินอะไรทำอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะครับผมใต้คลิปนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับบ๊ายบาย